จ้าช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel แล้วจ้าเด้อนี่ก็พามาชมสวนสีดาจ้ะตัดหญ้าออกสีดา หญ้าออกสีดา ตัดหญ้ามันหกจ้ะตัดหญ้าแล้วก็ ห่อสีดาไปนำ ชมสวนหมกสีดานำกันเด้อจ้า หาห่อพี่น้อง หมากบ่ค่อยหลายเดี๋ยวนี้ หมากน้อยบ่หลาย หมากใหญ่ใกล้สิหมดแล้ว เก็บไปขาย ชมสวนนำกันจ้า งาม จัมโบ้ สองหน่วยก็ใหญ่อยู่เด้จ้ะ ตัดแล้ว จัมโบ้เลย อืม สองหน่วยเพิ่นก็ใหญ่ก็งาม ห่อบ่ทันพี่น้องเอ้ยเด็ดทิ้งก็ตั้งหลาย สองหมากคู่คู่คู่กันก็หลาย หมากน้อยบ่ค่อยหลาย มาหาห่อ นี่ล่าขึ้นพี่น้องเอ้ยฝนตกว่านนี่ฉีดยาฝนก็ห้ำ อันนี้ต้นหงเปาซื่อนี่ ล่าขึ้น เป็นเชื้อรา มันพี่น้องเป็นบ่น้อฝนตก ฉีดยาบ่ได้ เด็ดทิ่ม หมากน้อยบ่ออกเลย ฉีดยาบ่ได้หมากน้อยบ่ออกพี่น้อง ตัดหญ้า คือก็หกหก หาห่อ ซุ่มใดมันพ่อห่อหมากห่อได้กายห่อก็เด็ดถิ่มพี่น้องเอ้ย ซุ่มนี้ก็พ่อเก็บ เดินชมสวนนำกันจ้า สีดางามงาม ลูกโตโตสองลูกก็โตพี่น้องนี่ก็งาม โอ้โหมันเป็นกระต้าเข่าด้วยจ้า ป่ามักสุดาส้มสวนนำกันจ้า ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel ยายอ้อยคำสว่างจ้า พาส้มสวนพี่น้อง เรื่องมักสุดาสองหน่วย ตรงไหนวะลูกโตๆเมื่อกี้นี่ โอ้ต้นพุ่น นี่ก็ดกดกพี่น้องเลย ตัดออกต้นสองต้นจะเป็นกระตา กระเข่งใช่ไหม ชมสวนหมากสีดานำกัน เมียมาหาเด็ด สีดา สีดาหมากสีดา คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า